มีซีนคึกคักเปิดกล้องสองเรื่องรวดสะใภ้ไม่ไร้ศักดินาว่าแพ้แทนพิงกี้ประชันอเล็กพร้อมอัปเดตรักไฮโซฮิม
ก็เรื่อยๆค่ะไม่จริงๆแล้ว อย่างแพทยังไม่ได้แบบว่าลงเต็มตัวอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
หมายถึงว่ายังไม่ได้แบบทำเป็นแฟนกัน
ยังไม่เกิดขึ้นเลยแล้วช่วงนี้ก็ คุยกันน้อยลงอะค่ะ
ส่วนไชยาคู่วิกกี้ในผมไม่อยากเป็นสายลับ อัปเดตข่าวลือแต่งงาน
ขอเวลาอีกสักนิดเถอะขอผมทำงานก่อนในช่วงนี้เพราะว่าจริงๆเรารู้ตัวเลยว่า พอทำงานแล้วเนี่ย ผมเป็นคนที่รักงานก็คือจะต้องขมักเขม้นตรงนี้แล้วละครมีเรื่องสองเรื่องติดกันอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยเป็นอุปสรรคในตอนนี้ด้วยรอก่อนนะจ๊ะรอก่อนนะจ๊ะน้องครับ
พอๆกับเจมส์ บี โอ วาย แจ้งข่าววงแตกค่ะ
ไม่จริงครับเกาเหลาอะไรครับ ทุกคนกินเส้นครับ
ยังคุยกันปกติเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับเฮฮาปาร์ตี้ครับอย่างเมื่อวานก็ยังเจอกันอยู่ สามสี่ คนครับก็ยังเชียร์เฮฮายังโดดทีมโดดเตะกันอยู่ครับ
แล้วแฟนคลับว่ายังไงบ้าง
แฟนคลับเพลงเนี่ยน้องเขาก็เสียใจครับ